กราบสวัสดีพี่ๆช่องมรดกพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ EP ที่ 234 นะครับพี่นะครับ วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องนะครับ หลากหลายรายการเลยนะครับพี่นะครับมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ วันนี้นะครับก็ได้หลวงพ่อโสธรนะครับพี่นะมา 4 กล่องเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นพระพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์กรมตำรวจนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับพี่ นี่นะครับซีลเดิมๆเนื้อเงินนะครับ มีหมายเลขกำกับทุกองค์นะครับ พี่ นี่นะครับ มีกำกับนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นพระของตำรวจนะครับ พี่นะเป็นพระของตำรวจเลยนะครับ พี่ นี่นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ พี่นี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ผม นะเนี่ยมีโค้ดนะครับ เป็นพระตำรวจนะครับ พี่แบบนี้นะครับนะ อันนี้เป็นเนื้อ 3K หรือเนื้อ3กษัตริย์นะครับ แบบนี้จะยินนิยมกว่านะครับ พี่นะแบบนี้จะนิยมกว่านะครับ เนี่ยเนื้อ 3K สวยๆเลยนะครับ พี่ นะครับ มีโค้ดมี number ทุกองค์นะครับ พี่นะมีโค้ดมี number ทุกองค์นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ พี่นะเหมือนกันองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ สภาพสวยนะครับ พี่นะมีโค้ดมี number เหมือนกันเลยนะครับ พี่ นะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ พี่นะ นี่นะเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ผม นี่ เดิมๆนะครับ พี่นะมีโค้ดมี number นะสนใจทักมาได้นะครับ กล่องละ 1,500 บาทนะครับ พี่นะครับ ขอราคานี้เลยนะพี่นะขอคนที่พร้อมรับนะครับ พี่นะขอที่ราคากล่องละ 1,500 นะครับ ขอคนที่พร้อมนะครับ พี่นะครับ เพราะว่าผมก็ตำรวจนะครับเขาก็ อาจจะเคี่ยวๆนิดนึงนะพี่นะเขาจะเคี่ยวๆนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเราอาจจะซื้อมา ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ผมนะราคาต้นทุนก็อาจจะสูงไป นะครับ พี่นะเอา 1,500 นะครับสำหรับคนที่พร้อมนะครับ ที่อยากได้จริงๆนะครับ พี่นะ พอดีผมก็ทุนมันมาสูงไปนิดนะครับ พี่นะครับ แล้วก็พระสมเด็จนะครับ พี่นะเป็นพระสมเด็จเนี่ย สี่องค์ด้านหน้าเนี่ยครับเป็นพระสมเด็จที่ลงรัก นะครับ ลงรักมาแบบนี้เลยนะครับ พี่นี่นะครับ บ้านเดียวกันเลยนะครับ ของท่านตำรวจท่านนี้นะครับ ผมนะครับท่านตำรวจนะครับ นี่มีกี่องค์เนี่ย8 องค์นะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์หนึ่งกันเลยนะครับ เอาเป็นสมเด็จ หลวงพ่อโสธรองค์แรกเลยดีกว่านะครับ พี่ เนี่ยนะครับ เป็นโสธรองค์แรกเนื้อเงินนะพี่นี่นะครับ นี่เส้นคอ3เส้นนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์สวยนะครับ เนี่ยเส้นคอ3เส้นจมูกโด่งนะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะครับ พี่ นะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ เป็นเนื้อเงินพ่นทรายนะครับ พี่นะเดิมๆเลยนะครับ อันนี้หมายเลข3289นะครับ นี่เลข3289นะครับองค์ที่1นะครับเนื้อเงินนะครับ ต่อมาองค์ที่2นะครับนี่นะองค์ละ 1,500 นะพี่นะหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์ที่2นี่สวยเดิมเหมือนกันนะครับจมูกโด่งนะครับ นี่เลข4926นะครับวันนี้วันหวยออกด้วยนะครับพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่จะนำไปตีเป็นเลขก็ ยินดีนะครับอันนี้ก็ 1,500 นะครับองค์ที่2เนื้อเงิน2องค์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อเงิน 3K นะครับหรือเนื้อ3กษัตริย์นะครับนี่ ภาพสวยนะครับพี่นะสภาพสวยเลยนะครับ อันนี้เลข2270นะครับ2270นะครับ นี่สภาพสวยนะครับ 1,500 นะครับพี่นะ ครับอันนี้เลขอะไรเนี่ย1อะไรเนี่ย อันนี้โสธรนะครับพี่นี่สวยเดิมนะครับพี่นะสวยเดิมนะครับ เลข328นะครับเลข328นะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งเป็นกล่องเดิมๆไปให้เลยนะครับพี่นะ เนี่ยเป็นกล่องเดิมๆนะครับพี่เนี่ยกล่องเดิมๆนะกรมตำรวจเดิมๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับพร้อมกล่องเดิมๆพุทธโสธร80 ปีกรมตำรวจแบบนี้นะครับ กล่องละ 1,500 นะครับผม ต่อมารายการพระสมเด็จนะครับ รายการพระสมเด็จเอาไปองค์ละ 1,000 บาทนะครับผมนะครับรายการพระสมเด็จของตำรวจท่านนี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ นะครับองค์หนึ่งนะครับมาชมกันเลยนะครับองค์หนึ่งนี่ดูลักนะครับ ลักเก่าๆแบบนี้ครับเป็นสมเด็จวัดระฆังลงรักเก่าเลยนะครับพี่นะ เป็นของพ่อเขานะครับพี่นะของพ่อของตำรวจท่านนี้นะครับ เป็นอะไรอากงหรืออะไรเขาเรียกอากงหรือ อาแปะอากงอะไรเนี่ยครับพี่นะเนี่ย นะครับเขาได้มานะครับตอนนั้นเขา อยู่กรุงเทพนะครับนี่อยู่กรุงเทพนะครับ นี่นะครับแต่เขา เดินน้ำเดินมาทางเรือนะพี่นะเนี่ยมาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับผมก็ได้มาเป็นตำรวจท่านหนึ่งนะครับในจังหวัดพิจิตรนะครับพี่ นี่นะครับสมเด็จเก่าๆเลยนะครับพี่นะเป็นของอากงเขานะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับนะเก็บมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับคนเชื้อสายจีนมาก่อนนะครับพี่นะเอาไป 1,000 นะครับพี่ นะครับต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็น สมเด็จนะครับวัดระฆังเหมือนกันนะครับพี่ นี่อันนี้เป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับลงรักปิดทองนะครับ สภาพเก่าเก็บเลยนะครับพี่นะสภาพเก่าเก็บเลยนะครับ เนี่ยสภาพเก่าเก็บเลยนะครับผมนี่ นะครับสวยเดิมๆมีเม็ดมวลสารชัดเจนนะพี่นี่นะครับ เก่าเดิมๆเลยนะครับพี่นะนี่เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่นะ 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ พี่องค์นี้เป็นวัดระฆังเหมือนกันนะครับ พี่นะ อันนี้มีคล้ายๆเหมือนคล้ายๆมีฐานแซมด้านล่างนะครับ เนี่ยเหมือนมีเส้นนะครับนี่นะครับ องค์นี้เก่าเลยนะพี่เนี่ย ขึ้นคาบไข่เนื้อฟูแบบนี้เลยนะครับ ผมนะ เป็นพระเก่าเก็บนะครับ พี่นะเป็นพระเก่าเก็บเลยนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้รู้จักท่านนะครับ ก็ได้เช่าบูชากันนะครับ ผมนะมาแบ่งปันพี่ FC นะครับ เป็นแบ่งปันพี่ FC เลยนะครับ เอาไปองค์ละ 1,000 บาทนะครับ พี่นะ ผมก็บอกเอาไว้นะครับ ว่าผมจะมาแบ่งปันพี่ FC นะครับ ก็ท่านก็เมตตานะครับ พี่นะท่านก็เมตตานะครับ นี่นะครับ องค์ละ 1,000 บาทนะครับ พี่นะสมเด็จนี่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ พี่นะครับ เนี่ยดูง่ายนะครับ พระสมเด็จเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไปองค์ละ 1,000 นะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ นี่ครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ พี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ละ 1,000 นะครับ นี่เป็นสมเด็จเก่าของรุ่นอากงนะครับอากงเขาเป็นตำรวจนะครับนะ อันเนี้ยของอากงเขานะครับ แต่ว่าที่ผมไปซื้อเนี่ยเป็นลูกเขานะครับ ที่เอามาขายเป็นตำรวจนะครับเนี่ยเดิมๆนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จตระกูลคนมีตังนะครับ พี่นะตระกูลคนมีตังไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับนะเนี่ยสมเด็จปกโพเก่าเลยครับพี่นะพี่ดูเนี่ยปกโพเนี่ยเนื้อแตกลายงาเก่าๆเลยครับนะครับ เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงนะครับเก่าๆเลยนะครับ พี่นะครับสนใจติดต่อมาเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์เดิมนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับนี่ด้านหลังเน่าๆนะครับ เนื้อยุบย่นย่อเนี่ยเม็ดมวลสารขึ้นเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เนี่ยพิมพ์ปกโพเนี่ยด้านหลังสวยเลยนะครับ เนี่ยยุบย่นย่อเลยนะครับ นะครับ ผมก็เพิ่งกินข้าวอิ่มมานะครับ อาจจะสะอึกสะอึกหน่อยนะครับ พี่นะแน่นท้องนะครับ พี่อ่ะต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นการลงรักมาเก่าๆนะครับ พี่ดูในด้านหลังนี่โหสวยมากนะครับ นะครับ ด้านหลังสวยมากนะครับ พี่นี่นะครับ ดูนะครับ ดูง่ายนะครับ พระสมเด็จนะครับ นี่องค์นี้นะครับ นี่สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ พี่นะ พระสมเด็จเก่าๆเลยนะครับ พี่นะวันนี้นะครับ นี่ดูในพี่นี่รอยปูไตรอยเม็ดมวลสารนะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่นะเนี่ยเอาไปองค์ละ 1,000 นะครับ พี่นะเอาไปองค์ละ 1,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับ แบ่งปันพี่ FC เลยนะครับ พี่นะครับ แบ่งปันนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ อันนี้เป็นลงรักตั้งแต่เก่าโบราณมาเลยนะครับ พี่ดิวเนี่ยนะครับ นะครับองค์นี้นะครับองค์นี้ขอที่ 1,500 นะครับพี่นะองค์นี้เขาลงถักเชือกมาด้วยนะครับพี่นะองค์นี้ก็ถักเชือกมาด้วยนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับเอาไป1,000แล้วกันพี่เอาไป1,000นะเอาไปเท่ากันเลยนะครับ นะเอาไปเท่ากันเลย1,000เนี่ยเก่าๆเหมือนกันเลยครับนะเอาไปเท่ากันเลยก็ได้ครับผม นะอ่ะ ลดให้พี่ๆ FC ไปเลยนะครับเอาไปเท่ากันเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูเหรียญนะครับของบ้านนี้กันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับนี่เป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญปกโพ เจ้าคุณนอ นะครับเป็นเหรียญเจ้าคุณนอรัตนะ อะไรเนี่ยเป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญทางกรุงเทพนะครับพี่นะปลุกเสกโดยพระ ปลุกเสกโดยเจ้าคุณนอนะครับเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญ ของ อะไรเนี่ย ของตำรวจนะพี่เนี่ยมีเส้นแตกตรงจอจานเส้นแตกตรงตอเต่าเนี่ยเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญอะไรอ่ะ ในงานทอดผ้าป่าวัดอุม พุทธารามปี14นะครับ ของเจเลตำรวจนะครับพี่นี่ นะเป็นพระตำรวจนะครับหูเจาะปิ้นๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่อ่ะเอาไปที่ 1,000 บาทนะครับพี่นะ ครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับเหรียญหลวงปู่หมุน ปี43นะครับพี่นะเหรียญหลวงปู่หมุนปี43นะครับ นี่เดิมๆมีโค้ดชัดเจนนะครับพี่เนี่ยเส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ นี่นะเอาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้ไป 1,000 บาทนะครับ เหรียญเก่าเลยนะครับนะเก่าเก็บเลยนะครับผม เนี่ยเป็นเหรียญแบบนี้นะครับนะเอาไป 1,000 บาทนะครับหลวงปู่หมุนนะครับพี่นะไม่ทราบว่ารุ่นอะไรนะปี43นะครับ แล้วอันนี้เป็นเหรียญ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่นะนี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับเหรียญเลื่อนนะครับพี่นะใช่ไหม เนี่ย นะครับปี08นะครับเหรียญเลื่อนนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะเหรียญเลื่อนเก่าๆเลยนะครับปี08นะครับ นี่นะครับ เดิมๆนะครับพี่นะครับ เอาไปเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับพี่นะ 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับพี่นะ เนี่ยหลวงพ่อขาววัดหลักสี่ดูเนี่ยเป็นเหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่านะครับ เป็นเหรียญส่วนใหญ่เป็นเหรียญทางกรุงเทพนะครับพี่นะเหรียญทางกรุงเทพนะครับพี่ นะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ เป็นคนเชื้อสายจีนนะครับเขาก็ เสื่อหมอนผืนใบอะไรนะครับแบบนี้นะที่ ล่องเรือมาจากจีนนะครับ นี่นะครับก็ อากงอะไรเขาเนี่ยมาได้เมียคนพิจิตรนะครับพี่นะอากงเขามาได้เมียคนพิจิตรเขาเลย มาค้าขายล่องเรือมาค้าขายในพิจิตรนะครับ ทีนี้ก็ลูกนะครับ ลูกเขาก็ได้เป็นตำรวจแล้วก็ได้มาแบ่งปันให้พระผมนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็น เสือหลวงพ่อวง นะครับอันนี้น่าจะเป็นทางกรุงเทพนะครับหลวงพ่อวงนะครับ เนี่ยเป็นเสือหลวงพ่อวงเก่าๆเลยนะครับเนี่ยเสือปั๊มหลวงพ่อวงรุ่น6นะครับ เนี่ยรุ่น6นะครับน่าจะเป็นรุ่น6นะ เนี่ยเพราะว่าหลวงพ่อวงทำหลายรุ่นนะครับรุ่น1รุ่น2 3 4 5 6 7นะครับ อันนี้ส่วนตัวผมดูว่าเป็นรุ่น6นะเนี่ยคุ้นๆน่าจะเป็นรุ่น6นะครับ เอาไป 1,000 บาทแล้วกันพี่นะเสือปั๊มหลวงพ่อวงเนี่ยของเก่าๆเลยนะครับ นะครับ ต่อมาอันนี้ก็เป็นหลวงปู่เขียวนะครับเนี่ย รูปหล่อปั๊มหลวงปู่เขียว เนี่ย นะครับรูปหล่อปั๊มหลวงปู่เขียวนะครับเดิมๆเลยนะพี่ นะครับเดิมๆเลยนะครับเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยคีบปิ้นด้านหลังนะครับเนี่ยเป็นการปั๊มจากด้านหน้ามาด้านหลังเนี่ยก็จะมีคีบปิ้น นะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นรอยกึ่งอุดกิ่งนะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญ นะครับเหรียญ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเนี่ยเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เดิมๆเลยนะครับพี่นะเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพี่นะเอาไป800 บาท นะครับเอาไป800 บาทนะครับเอาไป800 บาทนะครับ นะครับต่อมานะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับนี่เหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับ ภาพสวยเดิมเลยนะครับพี่นะสภาพสวยเดิมเลยนะครับ นี่นะครับเดิมๆเก่าๆเลยนะครับพี่นะ ครับเขาเรียกเหรียญรุ่นงามเอกนะครับพี่ นี่นะครับ เนี่ยดูนะครับตรงนี้นะครับจะเขียนคำว่างามเอกนะครับพี่นี่จะเขียนคำว่างามเอกนะครับคมๆเลยนะครับ เหรียญคมๆเลยนะครับพี่นะนี่ นะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับนะ ต่อรองได้นะครับ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ 2,459 นะครับนี่นะครับ เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญเก่าๆห่วงเชื่อมเลยนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ เอาไป 1,200 บาทนะครับเป็นเหรียญยุคเก่านะครับ นะครับต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะครับ ภาพเก่าสวยเดิมเลยนะครับพี่นะมีรอยจานนะครับผม นี่มีรอยจานของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับเอาไป 1,300 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ เอาไป 1,300 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็น หลวงพ่อทองสุขนะครับหลวงพ่อทองสุขอินทโชโตนะครับ หรือว่าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับนี่นะเขียนว่าวัดตโนดหลวงนะครับ ปี2498นะครับพี่นะด้านหลังพอกข้างนะครับนี่ นะครับที่ระลึกในงานสร้างฉลองกุฏิวัดตโนดหลวงนะครับด้านหลังก็พอกข้างแบบนี้นะครับ นี่นะครับเอาไป 1,200 บาทนะครับพี่นะ 1,200 นะครับ แบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับสนใจโทรเลยนะครับ0969026829นะครับ ID Line 0967240203นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับพี่นะ เนี่ยหลวงพ่อเงินนะครับนี่ นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผม รุ่นสุดท้ายนะครับปี18นะครับนี่นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับจอบหลวงพ่อเงินนะครับนี่ลงรักปิดทองนะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่ลงรักปิดทองหลวงพ่อเงินนะครับพี่ นี่นะเป็นเหรียญจอบใหญ่ลงรักปิดทองหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนี่ยเก่าๆเลยนะครับพี่นะเก่าๆเลยนะครับนะนี่นะครับ เอาไป 1,600 บาทนะครับเอาไป 1,600 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ นะครับลงรักปิดทองมาพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับผม นะแล้วก็มีคราบสนิมเขียวนะครับหรือสนิมหยกขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นการลงรักปิดทองเก่าตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะครับพี่นะครับ นะเดิมๆเลยนะครับพี่นะเดิมๆเลยนะครับพี่ นะครับผมเดิมๆเลยนะครับพี่นะเอานี่นะครับ เอาไปที่ 1,600 บาทนะครับพี่นะเอาไป 1,600 บาทนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นแหวนนะครับนี่แหวนหลวงปู่ดูนะครับ นี่นะครับเป็นของดีมากนะบ้านตำรวจบ้านนี้นะครับนะ นี่มีรอยจานนะครับแหวนนี่มีรอยจานด้วยนะครับนี่ นะครับเนี่ยมีรอยจานนะครับ นี่วัดสแกนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นรูปสมเด็จนะครับพี่ เนี่ยปี19มีโค้ดนะครับแล้วมีรอยจานด้วยนะครับนี่ นี่นะครับรอยจานด้านในนะครับ พี่นะเอาไปวงนี้เอาไปที่ 1,200 บาทนะครับ นี่ใส่นิ้วกลางได้นะครับนี่นิ้ว นี่นะครับ นี่ใส่นิ้วกลางได้สบายเลยนะครับ พี่นะสวยดีนะครับ สวยดี นะครับนิ้วนางก็ได้นะครับ นี่ใส่ได้สบายนะครับ สวย นะครับ นี่ 1,200 นะครับพี่ ต่อมานะครับเป็นขุนแผนหลวงพ่อทิมนะครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ เนี่ยเดิมๆนะครับเก่าๆนะครับ เนี่ย ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ทองแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ฝังตะกรุดนะครับ พี่นะฝังตะกรุดนะครับ นี่นะครับสองดอกนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ พี่นี่นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ พี่นี่2484นะครับ เหรียญ2484นะครับ นี่เหรียญเก่านะครับ พี่ นะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ เหรียญเก่าโบราณนะครับ2484นะครับ เอาไป 1,200 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับหูเจาะปิ้นๆนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เส้นขนแมวคมๆเลยนะครับ พี่นะ นี่นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับ ในหูนะครับ มีขีดนะครับ พี่นี่มีขีดนะครับ พี่นี่เห็นไหม นี่มีขีดคมๆอยู่ในใบหูนะครับ พี่เห็นไหมเนี่ย นี่นะครับนะเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะครับ นะครับ เดิมๆเลยนะครับ พี่นะเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ สภาพก็ 70% นะครับนะ 70% นะครับนะ เอาไปที่ 1,200 บาทนะครับ พี่นะ นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นตะกรุดมงคลโสรสนะครับ เนี่ยหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนี่ยตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของ ตำรวจท่านนี้เลยนะครับ พี่นะ เขาเรียกว่าตะกรุดมงคลโสรสหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พี่นี่ มีรอยจานด้วยนะพี่เนี่ยมีรอยจานด้วยนะครับ เนี่ย เป็นการตัดหูแบบนี้นะครับ ตัดมุมตะกรุดแบบนี้นะครับ แล้วพี่ดูลักเลยพี่ นะครับ พี่ดูลักเลยพี่ นะครับลักเก่ามากนะครับ ผม เนี่ยดอกเนี้ยเก่ามากนะครับ เป็นตะกรุดมงคลโสรสนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นะพี่ๆท่านไหนที่อยากได้ไว้บูชานะครับ องค์นี้ก็ สนนราคาที่ หลักหมื่นนะครับ พี่นะหลักหมื่นนะครับ นี่นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ พี่นะ นี่นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ พี่ดูนะครับ ครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ตะกรุดมงคลโสรสนะครับ นี่นะครับ มีรอยจารนะครับพี่นะ นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่ตะกรุดมาตรฐานเลยนะครับ มงคลโสรสนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ พี่นะ นี่นะครับเก่าลักเก่าๆเลยนะครับนะหลักหมื่นนะครับพี่นะสนใจทักเข้ามาได้นะครับพี่นะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ร้านเรานะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับพี่นะ ตามนี้เลยนะครับฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องไว้ด้วยนะครับพี่นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ